ดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุปบนล่างครับ งวดที่1/8สำหรับเลขบนครับ3ตัว ก็จะมีดังนี้ครับ2ตัวครับ ข้างบนนี่วิ่ง0กับ7เลยครับ แล้วก็ล่าง ก็07 72 06 09 27เพราะว่าล่างมี0 1 2 3หลัก10ล่าง วิ่ง0กับ2ครับ แล้วก็7 3ตัวนี่ครับข้างล่าง เพราะว่าส่วน3ตัวบน เอา นี่ไปอีกชุดหนึ่งครับ เป็น8 0 7แล้วก็8 1 7ตัวกันนะครับ นี่ครับ เพราะว่าเลข ส่วนล่างหลัก10ล่างก็จะได้0 1 2 3นี่ครับ เพราะงวดที่แล้วมันมา2 3 4ก็เข้าไปที่2งวดนี้มี0 1 2 3ก็เลยให้วิ่ง0กับ2ถ้า6มาอีกก็จะเป็น2 6นี่ครับ ข้อมูล ก็เอาไปเป็นแนวทางครับ นี่วิ่ง0กับ7แต่ส่วนตัวผมชอบนี่ครับ ข้างล่างก็ ตัวนี้ครับ แล้วก็ แล้วแต่คนชอบครับ ก็ดวงใครดวงมันครับ ถ้าเป็น3ตัวก็จะเป็นตัวเนี้ย นี่ครับ ชอบก็ตามครับไม่ชอบก็ผ่านได้ครับเพราะว่า สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดครับ แต่ว่าสูตรที่สูตรมั่วกับสูตร ปักหมุดบนนะ เลขมันเหมือนกัน ก็คลิปนี้ก็ เอา3ตัวบนกับ2ตัวล่างมาฝาก แค่นี้แหละครับเพราะว่า งวดที่แล้วปักหมุดบน มันก็เข้าไปที่36และอันนี้ก็ผมจะจับคู่ไว้ให้ สำหรับปักหมุดบน ก็มันก็จะได้7061 ก็เอากัน6บนไว้ตัวหนึ่งครับ06แล้วก็67กันไหมครับเพราะว่าเลขไม่รู้ว่ามันจะออกอะไร ส่วนอีกสูตรนี้3ตัวบนนี่ก็ มันก็มีเลขอยู่อย่างเงี้ยครับ สูตรมั่วกับสูตรปักหมุดบนน่ะตัวเลขเหมือนกันเลยครับ และไอ้สูตรนี้ก็ มาตรงกับไอ้ สูตรมั่วกับสูตรปักหมุดบนด้วย ต้องเป็น7นะครับผมว่าข้างบนต้องมี7แน่นอนนะ ก็คลิปนี้ก็จะเอา3ตัวบน2ตัวล่างมาฝาก พี่ฝากน้องแค่นี้นะครับเพราะว่า สูตรทุกสูตรผมก็รวมมาให้ดูหมดแล้วก็สรุปแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับก็ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญครับวันนี้ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความโชคดีครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆคนครับ เฮงๆปังๆครับใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ร่ำให้รวยทุกๆคนครับขอให้ ถูกหวยถูกเลข2ตัว3ตัวครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ